จะเป็นกรอบนอกนุ่มในค่ะ แล้วเก็บได้นานนะคะ ค่ะขนมก็สุก เหลืองสวยแล้วนะคะ แล้วก็เอามาพักไว้ค่ะ ค่ะตอนแรกก็คือการ เริ่มเรียนจากคุณแม่ใหม่ๆนะคะคือเรายังพัฒนาฝีมือไม่ถึงนะคะคืออาจจะมีเสียบ้างค่ะทิ้งหลายครั้งก็มีค่ะพอเราปรับปรุงสูตรไปเรื่อยๆนะคะเราก็ทำเป็น และทำได้ดีแต่ คนอื่นนะคะอาจจะมองว่าของเราไม่ดีนะคะคือไม่อร่อยแต่เราก็พยายามปรับปรุงสูตรไปเรื่อยๆนะคะเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเราค่ะ ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันค่ะในการทำเรียนรู้มาจากคุณแม่ค่ะ